ครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DY Gamer นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Hero of Cloud นะครับผม ก็เนื่องจากแบบว่าที่ผมแบบว่างๆเนาะเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับ หาเกมเล่นอยู่นะครับผมนะก็ได้มาเจอกับเกมนี้นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าเกมนี้นะครับมีลักษณะเป็นยังไงเนาะซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผม เล่นครั้งแรกนะครับผมนะ ก็อาจจะแบบเออเอองงๆนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับผมนะว่าจะเป็นเกมแนวประมาณไหนนะครับผม โอเค พอเข้าเกมมาก็อ่าเหมือนแบบนั่งเรืออยู่ปะ ตอนนี้ก็เหมือนว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะโอเค challenge นะครับผมเริ่มภารกิจนะครับ เหมือนแบบจะไปตีมอนป่ะแบบ monster อะไรประมาณนี้ป่ะ อืมโอ้โหแบบถือว่าแบบภาพสวยอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมในคอมที่เขาเอามาทำเป็นเกมมือถือหรือเปล่านะ ถ้าใครแบบที่รู้ก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ก็ยังแบบเป็นแบบสอนเล่นอยู่เนาะ เราก็ทำการดาวน์โหลดไปนะครับผมนะ ต่อไปก็อัพเลเวลครับ แล้วก็ติดตั้งเนาะ น่าจะเป็นติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมนะ โอเค เราก็ทำการติดตั้งไปเลยครับ โมเดลตัวละครอะไรแบบนี้นะ แบบสีภาพในเกมหรือว่าอะไรแบบนี้ก็สวยเลยนะ ใช้ได้นะ น่าเล่นอยู่นะสำหรับเกมนี้เนาะก็ไม่แน่ใจว่าเปิดมานานแล้วหรือยังนะ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าแบบอยู่ตรงไหนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอ่อ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองแบบเปลี่ยนชื่อกันนะครับผมนะ ดูเหมือนว่ายังเปลี่ยนไม่ได้เนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเคเราก็ทำการแบบตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆเนาะ โดยส่วนตัวผมว่าผมชอบนะสำหรับเกมนี้นะ เอาละครับผมตอนนี้ก็ล่องเรือไปไหนไม่รู้นะครับ ในถ้ำอุโมงค์นะครับผมนะ เหมือนจะเป็นถ้ำอุโมงค์ลับนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วจะเจอกับตัวอะไรนะครับผมนะ ก็ไม่อยากกด skip เนาะ ก็อยากดูแบบภาพในเกมแบบเนื้อเรื่องอะไรไปด้วยนะครับ เหมือนจะเจอกับแบบเหมือนกอฟฟินปะ กิฟฟอน กอฟฟินอะไรล่ะ เฮ้ย น่าจะไม่ใช่กิฟฟอนแล้วนะครับผมนะ น่าจะแบบ น่าจะเป็นมังกรแล้วล่ะนะ ทรงนี้นะ โอเคเหมือนเราจะสู้กับบอสนะครับผมนะ บอสเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหแบบสี่หมื่นกว่าเลยนะจะไหวไหมเนี่ยทีมผมตายไปสองแล้วนะครับผมนะตอนนี้โอ้โหไม่รอดครับผมแตกหมดทั้งทีมนะครับ บ้าบอเกินนะครับผมนะ ผู้เล่นใหม่นะครับก็เจอกับบอสสั้นแล้วนะครับผมนะไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะครับผมตอนนี้โอ้โหแบบอะไรเนี่ย แบบเหมือนแบบจะเขาเรียกว่าอะไรอะ อีโวปะ แบบ อีโว นะครับผมนะตอนนี้นะอะไรเนี่ยมงกุฎเหรอมงกุฎอะไร เอาละครับผมนะแต่ข้าคือใคร เอาแล้วครับ โอ้ ข้าคือผู้ทำลาย เอาละครับผมนะ ยังไงต่อครับ ไม่รู้ครับผมได้ตัวนี้มาไงไม่รู้นะครับผมนี้ ซัดบอสไปครึ่งหลอดเลยนะครับผมนะตอนนี้นะบอสก็ใกล้จะตายแล้วนะครับผมโอ้โหว่าไงจังหวะนี้เลือดไม่ลดเลยนะครับผมนะตุ้มไปเรียบร้อยครับบอสตายยังไม่ตาย ulti ไปนะครับผมจังหวะนี้อือไม่รู้ว่าใช่ ulti หรือเปล่านะน่าจะใช่นะ ก็เรียบร้อยนะครับผมชนะไปได้นะครับผมนะ แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ อะไรอะไร คืนล่างนะครับผมนะ เฮ้ยรู้รู้ไหมเมื่อกี้เจ้าเท่มากเลยนะ พลังนี่เหมือนมาจากมงกุฎแต่ทำไมอยู่ในร่างข้า อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ทันนะครับผมนะ เฮ้การทดสอบเพิ่งผ่านรอบแรกโอ้อันนี้แค่รอบแรกเองเหรอ เดี๋ยวยังไงจะไปไหนกันต่อนะครับผมนะ ถูกต้อง เอาเซียไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับชื่อเอาเซียนะครับผมนะ มีอะไรเนี่ย กอเรียด้วยเหรอ ใช่ปะ น่าจะกอเรียนะ เอามีใครแอบดูอยู่ครับ เอาละครับมีคนแอบดูมงกุฎมรณะ เต็มแล้ว โลกนี้ในที่สุดน่าจะสนใจขึ้นแล้ว อ้าวก็จบที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็เหมือนว่าแบบจะผ่านด่านแรกแล้วนะครับผมนะไปด่านที่สองแล้วเนาะ ชื่อด่านว่าดินแดนแห่งสายลมนะครับดินแดนสายลมเนาะโอเคก็กดเข้าไปเลยนะครับ จากเมื่อกี้นะครับผมนะตอนแรกเนาะเป็นอะไรนะ เป็นแบบเหมือนเราอยู่ในทะเลเนาะแบบเราพายเรือนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้กลายเป็นแบบ เหมือนเดินอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อะไรไม่รู้นะครับผมนะเหมือนปลดล็อกอะไรไม่รู้ได้นะครับ อ๋อตอนนี้ครับผมเปลี่ยนชื่อได้แล้วเนาะเราก็จะตั้งเป็นอ่า อ่า DY DY Gamer แล้วกันเนาะ DY Gamer นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็กดยืนยันไปเลยครับ ชื่อยอดเยี่ยมมาก โอ้แน่นอน ต่อไปอะไรเนี่ย เกณฑ์ฮีโร่เหรอ อารมณ์แบบเหมือนแบบให้สุ่มฮีโร่ไงปะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ นี่แบบจะทำเสียงแบบเหมือนภาคทำไมวะเนี่ย โอเค สุ่มสิบครั้งเนาะ เราก็กดสุ่มไปเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับ โอ้ ได้แสงแบบ ได้การ์ดมันแบบสีทองมาหนึ่งอันเนาะ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าในเกมนี้นะเขาเรียก ระดับความแรของการ์ดว่ายังไงเนาะ ยกตัวอย่างเช่นเกมอื่นๆนะครับ ก็จะเรียกแบบ เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ บวก เอส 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 อะไรแบบนี้นะครับนะผมนะ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเรียกแบบนี้หรือเปล่านะ โอเคก็เพิ่งเล่นวันแรกเนาะ มาแล้วครับผมตัวสีทอง จะเป็นตัวอะไร ระดับห้าดาวนะครับผม โอเคครับ ไม่รู้จักครับผมนะ เรียกได้ว่าไม่รู้จักตัวไหนเลยนะครับผมนะในเกมนี้นะ ก็น่าจะเป็นตัวห้าดาวแบบเริ่มต้นนะ แบบที่เขาแจกให้เนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะตัวนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะเก่งอยู่มั้งนะ เหมือนแบบ เหมือนแบบตัวแบบเหมือนเทลอนัทเลยเนาะ เหมือนเทลในแบบ อาร์ โอ วี เลยนะครับผมนะ เอ่อ คือแบบผมอยากเห็นแบบฮีโร่ตัวอื่นบ้างอะ เขาดูตรงไหนกันนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอคลิกดูก่อนนะ อืม อ๋อ ตรงนี้หรือเปล่า เออ เออ น่าจะตรงนี้นะทุกคนนะ ตัวนี้มันแบบ โปรไฟล์เหมือนแบบ อินุมากิแสงเลยนะ อินุแสงในแบบ Summoner War เลยนะครับผมนะ แต่คลิกดูก็ไม่ใช่เนาะ เขาก็แบบมีตัวละครเยอะอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมค่อยแบบ มาทำคลิปแบบดูทีหลังดีกว่าเนาะ โอเค เราจะมาสรุปเกมนี้กันแบบคร่าวๆกันเลยดีกว่าเนาะ โดยส่วนตัวแล้วผม ผมชอบนะ ชอบเลยแหละ ก็แบบว่าดีนะ ก็แบบ ก็น่าจะเป็นเกมที่แบบเหมาะกับสายฟรีอย่างเราอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคเลย อะไรก็สวยเลยนะ แบบผมก็ชอบเกมแบบแนวๆนี้อยู่แล้วนะ โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ